ผู้ข้าไปภาคออก
ออก
มาแล้ว
มาแล้ว
ถ้าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติออกยากออกเย็นเข็นใจสะเหลือเกินบอกว่าเรือเที่ยวนี้บอกว่าเรือเที่ยวนี้บอกเคจะเกจิอาจารย์บอกว่าฝันธงมาแล้วบอกว่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศเรือท้องถิ่นหนองคายเที่ยวนี้จะเป็นจริงในนามว่าพรพระสวยพรพระสวยบอกว่าชนะมาแล้ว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 ทั้งเสี่ยวกันบอกว่าในนามว่าหงทองหงเทพหงทองเทพหงทองเทพหงทองยังมาเบออยู่ยังมาเบออยู่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ต่างคนต่างขยำขยี้ตีแหลงแสงกี้เป็นละอองปล่อยฟอดเป็นคุ้มละอองบอกว่าคบแม่น้ำโขงมาไล่ขยี้ไล่ขยี้เทพหงทองไล่ขยี้กันมาไล่โว้ย
เอาแล้วไล่ขยี้ปีกกันมาส่วนว่าหงทองสิงห์ก่อสร้างอยู่รองน้ำวังจะพยายามตีแหงสร้างหน้ามาลองน้ำฟังส่วนรองน้ำฟังพรพระสวยกรพัฒเทคโนโลยีซิสเต็มบอกว่าไข่บอลดละความพยายามไข่บอลบ่ถอยหัวเงือยังสมันเกอยังเสมอกัน
อ้าวหูเรือเสมอกันอยู่ดูไม่ออกบอกไว้ได้ใครอยู่ใครไปใครจะหมดอย่าหมดก็แล้วกันขณะนี้หูเรือเสมอกันอยู่ดูไม่ออกใครจะอยู่ใครใครเป็นผู้ว่าเป็นผู้นายอำเภอขณะนี้มองด้วยสายตาหัวเรือลำหน้าก็นานเป็นเทพของลงสิงห์ก่อสร้างประมาณหนึ่งคนลำเรืออยู่ขณะนี้รู้ตัวว่าเป็นรองเริ่มหมดเริ่มเสียเริ่มเสียกันเลยพรประสัยพายกันไปอย่าหมดก็แล้วกันอย่าหมดก็แล้วกันที่สำคัญไอ้ภาคแกหมดแล้วโว้
อ้าวใครจะหมดไม่รู้แต่จะบอกว่า
ย
ทุนสุดท้ายรูเรือทั้งสองลำยังสูสีกันอยู่ว่ายังไงเทพหงทองเทพหงทองลองน้ำน้ำเงินเปิดภายในจะแสงแล้วจะแสงแสงให้รอดตลอดปลอดภัยไล่บทไม่ละเอียดไม่เสร็จไล่สีขึ้นมาขยับขยี้เตือนนี้ก็คือพรพระสวยไล่บทไล่บี้เข้ามาพรพระสวย
จะแซง
พรพระสวย
จะแซง
จะแซง
พรพระสวย
จะแซง
จะแซง
และแล้วก็ถูกเทพ หงทองหิ้วเข้าเส้น
เข้า
เส้นชัย
ชัย กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงินในนามของเรือ เทพ
เทพ
หงทองสิงห์ก่อสร้าง
หงทอง สิงห์ก่อสร้าง